กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะรักเสมอ มอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ บทหนึ่งบทเล่าขานตำนานมา ปากต่อปากก็ว่าฉันตรึงตรา ไม่ได้เจอสิ่งซึ่งเสแสร้งมายา ถ้อยคำว่ารักไม่ใช่แค่วาจา มิได้มุสาวาทาที่ลั่นวาจาว่ารักออกไปคำสัญญาที่เอ่ยออกมานั้นแล่นจากใจเพียงพริบตาที่ข้านำมาจะอยู่หนใดจะไกลละฟ้าหรืออยู่แห่งไหนข้าจะตามหาไม่ว่าอย่างไร จากคำลือเล่าขานมาแต่โบราณโบราณทั้งสองได้พบผ่านกระทั่งกลายเป็นตำนานกลายเป็นตำนาน แม้ฝุ่นหรือเถ้าธุลีจะร่วงโรยทับถมใส่ผ่านสายลมโชกโชนและฝนโปรยทุกครั้งไป แต่เธอเชื่อหรือไม่ว่าหน้ากระดาษที่เธอและฉันได้เขียนเอาไว้ ไม่แปลเปลี่ยนเลย กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะรักเสมอ มอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ ขอแค่เพียงเจ้านั้น คนอื่นไม่สำคัญหรอกไม่หรอกเธอ หรือขอให้เป็นตัวฉันเองที่ได้เป็นคนที่บรรเลงให้เธอนั้นได้ ฟัง ข้าขอภาวนาให้ดาวบนฟ้าจงเรื รับฟัง ให้ข้าได้เห็นรอยยิ้มเพื่อนหน้าเจ้าในทุกวัน ให้ข้าได้อยู่เคียงข้างกายเมื่อเจ็บเมื่อไข้ ให้เราทั้งสองอย่าได้มีใครมาพรากเลย แม้ฝุ่นหรือเจ้าธุลีจะร่วงโรยทับถมใส่ ผ่านสายลมโชกโชนและฝนโปรยทุกครั้งไป แต่เธอเชื่อหรือไม่ว่าหน้ากระดาษที่เธอและฉันได้เขียนเอาไว้ ไม่แปลเปลี่ยนเลย กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะรัก
พี่น้อยค่ะ
พี่กาแฟน่ะ
เสม อ มอบความรักแด่เธอผู้เป็น
แต่ว่าโชว์แก้ว
ค่ะพี่ไอโชแก้วพี่ปิน
หนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ
โชดแก้วค่ะ วันนี้เรา
ชอบสุด อภินันทนาการจากร้านเทมค่ะ
ร้านเทม
ร้านเทม
ร้านเทมที่ไหนคะ
สุดๆเลย ที่อุดรธานีนะคะ
ค่ะ
อร่อยกาแฟอร่อยนะคะร้านเทม
ค่ะ ค่ะ
เราเราจะเราจะกลับทางสกลนี่แหละ
เออ
เราจะไม่ไปทางมุกดาหาร ครั้งที่แล้วกลับทางมุกดาหาร ไปถนนสาย
แต่ว่า
กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน
บริหารข้อมือ
ซ่อน
บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ
เตรียมแก้วนะคะ อ่านี่ของพริกสีเขียว
เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะรักเสมอ
เตรียม
มอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ
อันนี้อ่าชาหมื่นลี้นะ
โอ้มีชาหมื่นลี้
จากเชียง
ทำไม
สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม
เจ้า ต่อ
อย่ามัวอะไร
จบ
มาไหลแล้วมาไหลแล้ว
แทมแทม
Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.